สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตช์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้พาท่านผู้ชม มาเดินสวนนะไปท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมพาเดินชมครับ นี่ก็จะเป็นต้นนะครับ ที่เขาปล่อยทิ้งนะครับ นี่จะเป็นการ หานะครับตอนเลิกงานนะครับ เวลาเลิกงานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมาหา ผลไม้มาไว้กินนะครับ โอเค นู่นเป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นครับ มีหลายต้นนะครับดูนะครับ วิวนะครับวิวทิวทัศน์โอเคครับผม ไปสายพันธุ์สกาลอตตาซิเลตนะครับเป็นองุ่นที่เขาไม่เอาแล้วนะครับ ปลูกแล้วไม่รดน้ำครับ ไม่รดน้ำไม่ฉีดยานะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นที่ไม่สนใจแล้ว ก็คือไม่ไปต่อแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีลูกครับผม ลูกเล็กครับ ไม่มีการให้น้ำนะครับ ไม่โดดน้ำนะครับองุ่นแล้ง สภาพก็แห้งแล้งครับผม โอเคเดี๋ยวกำลังหาลูกที่มันสุกๆนะครับ ลูกที่สุกๆแล้วก็สมบูรณ์ ไป โอ้โหพวงนี้ แดงนะครับแดงสวยงามมาก แล้วก็พวงนี้ก็สวยงามครับผมต้องชิมก่อนนะครับ อืมโอเคหวาน หมูนี้จะเป็นปล่อยทิ้งนะครับ น้ำก็ไม่ไม่ได้ให้ครับ ปล่อยให้มันกินบุฟเฟ่นะครับเป็นองุ่นบุฟเฟ่ น้ำไม่ต้องนะครับยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องครับ จะตัดก่อน นี่พวงนี้สวยมากครับ นี่ไม่ได้ฉีดยานะครับ ไม่มีค้างนะครับ แต่ว่าเขาปล่อยทิ้งนะครับผม อย่างสวยขนาดนี้ จะเป็นองุ่นไร้เม็ด ครับเวลาทานก็อร่อยมากครับผม เดี๋ยวพาเดินชมก่อน เก็บทีหลังครับ นี่กระพวงระยะเลย สีแดงธรรมชาติครับ ก็จะเอาไปกวน หรือว่าไปทำลูกเกดครับ นี่แบบนี้ เป็นองุ่นไข่ปลาแล้ว ลูกมันเล็กนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นองุ่นไข่ปลา นี่เต็มมือเลยครับ มา ลูกไหนมันสุกมากก็จะเป็นสีดำดำ เราจะไปทำลูกเกด ไปตากแห้ง กินก่อน อือหืออร่อยครับผม มันไว้ก่อนนะครับ ได้ทำลูกเกดแล้ว สวยงามมาก ได้เยอะแล้วครับโอ้โห โอ้โห อื้อหือ นี่พวกนี้ จะเป็น องุ่นที่ปลอดสารพิษนะครับ อร่อย อืม อื้อหือ เกือบพลาดนิดเดียวเอง พลาดนิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชมเกือบโดนเหยียบนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดินหาก่อน หาพวงที่มันแดงๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทำลูกเกดกัน แต่ละพวงไม่ใช่ธรรมดาครับ ได้แล้ว รสชาติอร่อยครับผม อยู่ตรงนี้ก็มีครับพวงหนึ่ง นะครับ จะปล่อยไว้ เดี๋ยวจะมาเก็บอีกทีหลัง นี่ก็มีเยอะครับผม แต่ว่า ทีแรกผมก่อนมันจะสุกผมว่าจะเอาไปดองนะครับ แต่ว่าพอเวลา ผ่านไปสองสามอาทิตย์นะครับผมก็เลยลืมครับผมไปมา มันก็เลยเวลาเป็นหนึ่งเดือนนะครับ ก็เลยสุกแบบนี้นะครับเสียดายครับ ต่อไปก็เอาไปทำลูกเกดนะครับ โอเค ได้ละ เดี๋ยวให้เห็นหน้าก่อน ร้อนนะครับท่านผู้ชม นี่ได้ละ เดี๋ยวจะทำลูกเกด ว่าจะได้ทำลูกเกดไหมหรือว่า จะกินหมดซะก่อน มันก็อดใจไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม อ่าองุ่นที่เขาไม่เอาแล้วนะครับเขารู้แล้ว แต่ว่าเขาปล่อยทิ้งนะครับแต่ว่าน้ำไม่ลด ยาไม่ได้ฉีดนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยปล่อยให้มันกินบุฟเฟ่ต์นะครับผม ว่าก็นี่แหละครับแก้กระหายนะครับ อืม สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ไร้เมล็ด อร่อยมาก เวลาเวลาว่างๆนอนเปร ก็เอานี้ไปกินนะครับ เวลาวันหยุดก็โอเคนะครับ สุดยอดเลยนี่ ครับ โอเคครับผม ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไป นะ ผู้ชมไป ยังมีอีกครับ อันนี้จะปล่อยเลื้อยไปนะครับ แต่ก็ไม่สนใจนะครับผม ปล่อยมันนอนไปนะครับ สงสัยจะไม่เอาแล้วมั้งโอเค